คนสู้ชีวิต อุทิศแห่งกายให้เผ่าตองเหลือง อาสาเป็นไฟส่องเยืองเอาวันที่ห้าเนาะพ่อเนาะจะจะได้ปล่อย
วันที่ห้าติดตามผลงานได้เด้อครับวันที่ห้า
อ่าชื่อเรื่อง
เอ่อเอ่อบุญบันดาลครับเรื่องที่จะออกวันที่ห้าเนี่ยบุญบันดาล
บุญบันดาลเด้อพี่น้อง อ่าบุญบันดาลจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย
สิบเจ็ดสิบเจ็ดสามศูนย์ถึงสิบแปด ศูนย์ศูนย์
อืมก็พอดีถึงมื้อที่อ่าบ่าวบุญนำจะได้ไปบวชให้อ่าอ่าเป็นเป็นเป็นทำบุญวันพ่อพี่น้องวันที่ห้าธันวาคมพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปนะผมขออนุญาตเข้าไปบันทึกเพลงก่อนเนาะ
ไป โอเค ไปไป
โอ้ก่อนก่อนจะเข้าห้องอัดเขาต้องค้าก่อนได้พอเด้อ
นั่นน่ะ ไปนี่นี่นี่ไหว้พระพิฆเนศไหว้ไหว้พระพิฆเนศ
นั่นนะ เออเออ
ใช่
เอาไว้พอ
นี่พระ
โอ้นี่
คิดเลย
พิฆเนศเออ
นี่นี่เนาะ โอเค
ยืนไหว้ก็ได้
ยืนไว้กันเออแล้วแต่เอาแล้วแต่เพิ่น
คนสู้ชีวิต อุทิศแห่งกายให้เผ่าตองเหลือง อาสา ส่องเมืองพาเผ่าตองเหลืองช่วยตัวเองได้ เอาสบายดีท่านผู้ชมสบายดี เอฟ ซี ของบ่าวบุญนำเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวบุญนำก็ได้มาบันทึกเพลงพี่น้องเนาะอ่าที่อ่าได้เอาลงอ่าเมื่อก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องตองเหลืองหรือว่าอีหยังต่างพี่น้องให้อ่าทาง เอฟ ซี ให้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นคนที่อ่ากำหนดชื่อเนาะอ่ามาบันทึกพี่น้องและบ่าวบุญนำได้เห็นอ่าการเป็นระบบระบบระเบียบของหมู่บ้านแห่งนี้พี่น้องถือว่าการเข้าพี่น้องบ่แม่นจะเข้าแบบอ่า อ่าเข้าไปไปมามาได้เนาะต้องมีด่านเก็บพี่น้องก็คือจะยื่นบัตรประจำตัวอหย่างตั้งเอาไว้หั่นแล้วก็ถามจุดประสงค์อหย่างต่างๆก่อนเฮาสิเข้ามาพี่น้องฉะนั้นถ้าเฮาบ่มีอ่าเป้าหมายอหย่างต่างเพิ่นบ่ให้เข้าพี่น้องเอ้ยจังซี่แหละอ่าเป็นหมู่บ้านที่ว่าจัดสรรระเบียบสวยงามเนาะบ้านนี้เป็นบ้านที่โอ้โหพี่น้องอ่าอันนี้ก็คือบ้าน อ่า อีหยังก็พี่น้องเอ้ยสำบายดีพ่อ ฮะสำบายดี เออนี่พ่อพี่น้องผู้เพิ่นอ่า ประพันธ์บทเพลงอ่าพี่น้องตองเหลืองแล้วก็ทางออกดนตรีทุกอย่างสบายดีเด้อแม่เด้อโอ้ยมาฮอดมาถึงโอ้บ้านงามพี่น้องเอ้ยอันพ่อซื้อซื้อบ้านมาจากไหนก็ลืมละ
อ่าพฤกษาสิบเจ็ด
พฤกษาสิบเจ็ดเนาะ
ใช่
พฤกษาสิบเจ็ดพี่น้องเอ้ย
ษาสิบเจ็ด
อ่าเพราะมันแบบว่าลูกเห็นแบบมันมันบ่คืออยู่ลาวเฮานะแบบว่าเข้ามาปุ๊บแล้วมีด้านเนาะด้านเพิ่นจะอ่าเซ็กว่าเฮาจะเข้ามายังอีหยังต่างแล้วเฮายื่นอันบัตรเนี่ยก็บัตรไว้นะเวลาเฮาออกมาเฮาจึงตามสแตมป์ออก
อ่าใช่บัตรบัตรประชาชน
โอ้บัตรประชาชน อ่าถือว่าคันคันบ่มีบัตรประชาชนแล้วก็บ่มีเป้าหมายเข้านี่เพิ่นบ่ให้เข้าเนาะ
ไม่ให้เขา
โอ้พี่น้องเป็นระเบียบหลายพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดมากพี่น้องเอ้ยอ่าจังซั่นแล้วพี่น้องเข้าไปเนาะอ่าขออนุญาตเข้าไปอ่า ບັນທຶກເພງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ຂ້າມມາທາງອັນກຸງເທບ ແລ້ວເດ້
ฝากซื้อเด้อเสน่ห์จันทร์คีตะครับร้อง
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເພິ່ນມີຊ່ອງອີກທາງອັນທາງອັນອ່າທາງອັນຜູ້ເພິ່ນມາທາງອັນ
ศิลปิน
ສິລະປິນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງອ້າຍອ່າສະເໜ່
เสน่ห์
ຄີຕະ
เนี่ยจัน
คีตะ
ອ່າ
เนคีตะ
นี่เอานี่นะเอาเอาคืนนะ
ອັນນີ້ກໍຄືບ້ານຂອງອີພໍ່ເນາະ ວາດ
วาด
ທະສິນສະຕູດິໂອ
วาทศิลป์
ນີ້ ໂອ້ຍພໍ່ເອີຍ ງາຂຶ້ນຮອດເດີ້ ຂຶ້ນຮອດເດີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງມາຮອດຫ້ອງອັດກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນດົນແລ້ວນະແມ່ເນາະ <laughs> ສະບາຍດີເດີ້ແມ່ເດີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດຫ້ອງອັດແລ້ວ ຫ້ອງສະຕູດິໂອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ
อืม
ອ່າ ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ອ່ະ ຈັ່ງຊັ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພົບກັນຕອນຕໍ່ໄປເນາະ ກໍຈະໄດ້อบรมກັນ ໄດ້ຊ້ອມອີຫຍັງຕ່າງ ພໍລູກລູກຍັງບໍ່ຈື່ເນື້ອເລີຍ ນີ້ຈະໄດ້ຈົດກັນໄດ້ບໍ່ <laughs> ອ່ະ ຈັ່ງຊັ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ
จดจดก่อนจดก่อนจดก่อน เออเคย
ອ່າ ຕອນນີ້ພາກັນມາຊ້ອມເບິ່ງໂນດເນາະພໍ່ເນາະ
อืม
ອ່າ ເມື່ອກີ້ນີ້ຄີສູງຄີຕ່ຳບໍ່ພໍ່ເມື່ອກີ້ນະ
คีตำ
ຄີຕ່ຳເນາະ
ต้อง
ອືມ ເດ້ ເອົາເດ້ ເອົາເລີຍບໍ່ເຮີ
อันนี้คือพ่อเขาซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อนก่อน
ອ່ະ ຊ້ອມຊ້ອມ ກ່ອນເນາະ ຊ້ອມກ່ອນ ໂອເຄ ຊ້ອມກ່ອນ ຊ້ອມກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ບໍ່ໄດ້ຈື່ເນື້ອດີປານໃດນະ ຄືວ່າແຫຼະໄລ່ວຽກແດ່ ອ່ະ ທົດລອງຊ້ອມກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ
อืม
ອ່ະ ຊ້ອມກ່ອນເນາະພໍ່ເນາະ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนครับ
ຊື່ເພງນັ້ນພີ່ນ້ອງຕອງເຫຼືອງເນາະ
อืม
ຫຼືວ່າຊີວິດໃໝ່ຂອງເຮົາຕອງເຫຼືອງບໍ່ ຫຼືວ່າຄ່ອຍໆຄ່ອຍເບິ່ງກັນເນາະ
อ่า
ເພາະມັນເປັນຊີວິດໃໝ່ເດ້ນີ້ ຄ່ອຍຂຶ້ນກັນເນາະເນາະ คนสู้ชีวิตอุทิศแห่งกายให้เผ่าตองเหลือง อาสาเป็นไฟส่องเยืองพาเผ่าตองเหลืองช่วยตัวเองได้ ทุ่มเทแห่งกาย ปีนไต่ป่าเขาลำเนาไพร ถึงจะเมื่อยเพียงใด หัวใจบ่เคยท้อ ขอบใจ เอฟ ซี ทุกพื้นที่ผู้ให้กำลังใจ บอกว่าอยู่ใกล้หรือไกล ส่งแห่งใจให้บุญนำสู้ สู้ต่อเนาะท่านสนับสนุน ด้วยใจบุญคำจุนแท้หนอ ขอบคุณน้ำใจแม่พอ ลูกจะสานต่อให้ถึงเส้นใส ขอขอบใจ ภาครัฐผู้นำท้องถิ่น แบ่งปันที่อยู่ที่กิน ให้เผ่าตองเหลืองได้ อยู่อาศัย ให้ลูกหลานเราได้ทำเฮียนศึกษาต่อไป เผ่าตองเหลืองบ่ถูกยากให้ยืนอยู่สู้ไปนำกันพี่น้อง ขอให้อดทน เข้มแข็งเด้อพี่น้องตองเหลือง ต่อไปสิได้หุ่งเฮืองสิเป็นไฟเยือง เป็นแป้วเปิดปอง
เออ
จะบ่ลืมกันบ่ทิ่มกันลาวเฮาพี่น้อง เสื้อสาดลาวหัวใจปองดอง เผ่าลาวเผ่าตอง พี่น้องเดียวกัน
เออไม่ต้องจดเนื้อก็ได้เลยเด้นี่
เออบ่จด
เนื้อเนื้อได้เลยได้นี่เนื้อได้แล้ว
เนาะ ยังยังแต่
แค่บิวอารมณ์บิวอารมณ์
ยังยังตอนต้นหน่อยนึง
บิวอารมณ์ทรงทรงไอ้อารมณ์ทรง
เลย
อ่าบิวอารมณ์บิวจังหวะ
ค่ำนะ
ยังบางทีนึงอีกซ่องนะลุงบ่จื้อนิดนึงตอนปลายนะแต่บ่ทันจื้อเนาะค่อยว่ากันกันเลยเนาะ
เอ้ยบ่ยากดอกอันนี้
บัดนี้ถอนฮุบได้บัดนี้เนาะถอนฮุบ
อ่าครับผม
ขอขอบใจภาครัฐผู้นำท้องถิ่น แบ่งปันที่อยู่ที่กิน ให้เผ่าตองเหลืองได้อยู่อาศัย ให้ลูกหลานเราได้ร่ำเรียนศึกษาต่อไป เผ่าตองเหลืองบ่ทุกข์ยากให้
อืม
ยืนอยู่สู้ไปนำกันพี่น้อง ขอให้อดทน เข้มแข็งเด้อพี่น้องตองเหลือง ต่อไปสิได้หุ่งเฮือง สิเป็นไฟเยืองเปิดเป็นแป้วเปิดปอง
เป็น เออ
จะบ่ลืมกัน บ่ทิ่มกันลาวเฮาพี่น้อง เสื้อสาดลาวหัวใจปองดอง เผ่าลาวเผ่าตอง พี่น้องเดียวกัน บุญนำขอบใจทุกท่าน
อืม
ที่เมตตาต่อเผ่าตองเหลือง
อืมอ่า
ซ้อมเนาะพี่น้องเนาะ
ซ้อมอีกไม่ได้เนื้อบ่ต้องบ่ต้องเบิ่งบ่ต้องเขียนแล้วได้แล้วนี่
เบิ่งเบิ่งแล้วมันสิเมาอ่านเนาะ
เออมันสิบ่เอาอีกเอาซ้อมอีก
อ่าแม่น โอเคซ้อมตึมเนาะ
อืม
เบิ่งสิจดแต่บ่นั้นบ่บ่บ่น้องจื้อฮอดบ่นั้นโอ้บ่จื้อแล้วเนาะขึ้นสินี่อีพ่อมีอันนั้นบ่
เออจดด้วย
อันนี้มันหยังนี่
เข้มเข้มแข็ง
มีแต่ซ่องบ่นะลุงบ่บ่อยากจื้อน่ะ <laughs> สอบเพลงเด้อ
คำคำคำว่าแข็งแข็งก็จะรวบถิ่มเด้อ
โดยโดย
เอาเน้นๆกับไปโดด
อ่ะเขียนใส่ได้ ไล่สดอยู่ว่าทีนี้
อันลูกบันทึกวิดีโอไว้
เอาไล่สดอยู่ติ
อ๋อโอ้บันทึกวิดีโอซื่อๆโอเคปากกาอยู่ใส่ว่าว่า
โอเคอ่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอาแล้วบ่ บ่ไปตั้งคุณบ่
อืม
อ่าได้ละได้ละเอาเอาแบบนี้เลยพอให้ได้เห็นกันเนาะโอเคเนาะอ่าจากนั้นเดี๋ยวพอบอกลูกเด้อทั้งสองเด้อพอเด้อ
บ่ไปตั้งอยู่ในบ่ อ๋อโอ้โอ้บ่เห็น
เออได้ได้
อ่าพี่น้องเอ้ยขออนุญาตอันแนะนำทางอัน เอฟ ซี ทาง YouTube เนาะก็คือว่ามื้อนี้ก็ดีใจได้นักแสดงมาจากช่องห้าพี่น้องเอ้ยเนาะก
ค็รับผม
คือทางอ่าคุณพ่อเสน่ห์อ่าคิตะเนาะอ่าเพิ่นเป็นนักแสดงเป็นหมอผีเด้พี่น้องเอ้ยอ่านักแสดงเป็นหมอป้าผีเนาะเมื่อกี้ก็ได้ไลฟ์สดทางอ่า
มอบไป
Facebook ไปแล้วพี่น้องก็ เอฟ ซี ทางอ่า Facebook ก็อาจจะฮู้เนาะอันนี้ก็คือการถ่ายทำทาง
ทำไลฟ์สดอยู่
YouTube เนาะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าจะได้แนะนำว่านี่คือนักแสดงจากช่องห้าเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเอาวันที่ห้าเนาะพ่อเนาะจะจะได้ปล่อย
ครับผม วันที่ห้าติดตามผลงานเลยเด้อครับวันที่ห้า
อ่าชื่อเรื่อง
เอ่อบุญบันดาลครับเรื่องที่จะออกวันที่ห้านี่บุญบันดาล
บุญบันดาลเด้อพี่น้อง อ่าบุญบันดาลจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย
สิบเจ็ดสิบเจ็ดสามศูนย์ถึงสิบแปดศูนย์ศูนย์
อืมก็พอดีถึงมื้อที่อ่าบ่าวนำจะได้ไปบวชให้อ่าอ่าเป็นเป็นเป็นทำบุญวันพ่อพี่น้องวันที่ห้าธันวาคมพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปนะลูกก็อนุญาตเข้าไปบันทึกเพลงก่อนเนาะ
ไป โอเคไปไป
โอ้ก่อนก่อนจะเข้าห้องอัดเขาต้องค้าก่อนได้บ่เด้อ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไปไปนี่นี่นี่ไหว้พระพิฆเนศไหว้ไหว้พระพิฆเนศ
เอออะไร
ใช่
ไหวพระ
นี่พระ
โอ้นี่
พิฆเนศ
พิฆเนศเออ
นี่นี่เนาะ โอเค
ยืนไหว้ก็ได้
ยืนไว้กันเออแล้วแต่เอาแล้วแต่เพิ่น
อ่า
อ่าลูกจะขอเข้าไปบันทึกเสียงก็ขอให้อ่าบันทึกง่ายบันทึกด
ประสบความสำเร็จขอีให้ประสบความสำเร็จ
ประสบผลสำเร็จขอให้มีอาการเข้าถึงอ่าผู้คนให้อ่าจดจำอยู่ในประวัติศาสตร์ตลอดกาลด้วยเถิ
โอมศรีคเนยะนะมะหาโอมศรีคเนยะนะมะหาโอมศรีคเนยะนะมะหาสาธุสาธุขอให้ศิลปินทุกคนที่อัดในนี้มีความประสบความสำเร็จ
ด สาธุ อันเจ็บหรือบอกว่าเจ็บไปไหนเนาะ
เออได้ประมาณนั้นแหละเออ
โอเคเริ่มเลยบ่พ่อ
เริ่มเลย
คนสู้ชีวิตอุทิศแห่งกายให้เผ่าตองเหลืองอาสาเป็นไฟส่องเยืองพาเผ่าตองเหลืองช่วยตัวเองได้ทุ่มเทแห่งกายปีนไต่ป่าเขาลำเนาไพรถึงจะเหนื่อยเพียงใดหัวใจบ่เคยท้อพ่อ
ฮะ
ได้เลย
บ่
อะไรลูก
มันต้องได้จดเนื้อก่อนพ่อ
นานๆจะเอามาจดมาจดมาจดมา
อ่าจดจดก่อนก็ได้เอา
ลูกลูกบ่มั่นใจพ่อ
จดมัน ขาดความเชื่อมั่น
เออนั่นแหละ ลูกบ่นะบ่บ่
ขาดความเชื่อมั่น
เออขาดความเชื่อมั่นนั่นแหละบ่เอาเอากระดาษให้ลูกได้พ่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผู้จัดการ
โอ้เลย
ฮัลโหลครับ
มันหนูต้องไปงานที่ไอคอนสยามอะ แต่หนูกำลังดูว่าหนูต้องไปกี่โมงช่วงบ่ายอะค่ะ
เมื่อเมื่อไหร่ครับผม
เดี๋ยวหนูจะโทรบอกอาได้ไหม
ได้ได้ได้ตอนนี้ผมก็มาบันทึกเสียงกับเอ่อบุญนำ
นี่ มีกระดาษ
นักร้องฝั่งลาวอยู่อยู่ห้องบันทึกอาจารย์วาดวัฒนศิลป์ลำลูกกาคลองสามนะครับ
อ๋อ
เขาเป็นยูทูบ
เดี๋ยวบุญนำ
อันดับหนึ่งของ
หนูคุ้นๆจังเลย
คุณคุณจังเลยอ่ะ
นำ
บุญนำ
เขา
บุญนำ
บ่าว
รู้จักหนูป่ะ
บ่าวบุญนำผู้ที่ช่วยเหลือเผ่าตองเหลืองอยู่ที่ประเทศลาวครับ
เออ
อ๋อ
เปิดเปิด
เขาเคยเจอหนูไหมแต่ทำไมบุญนำที่คุ้นๆอะชื่อ
ชื่อบุญนำ
บุญนำกับน้ำหวานคุ้นๆชื่อ
เปิดกล้องแล้วครับ
อ๋อ
<laughs> สวัสดีครับ
เปิดกล้อง
ครับ
สวัสดีค่ะบังเอิญน้ำหวาน
ครับ
ขออนุญาตที่ที่ไม่ได้เปิดตอบนะแต่ว่าจะดูเพราะว่า
ครับ
บังเอิญไม่ไม่เรียบร้อย
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
พอดีพอดีมามามาส่งอ่า เอฟ ซี ที่มาเยี่ยมครับคือทางท่านแม่จันทลีคำวงศาที่ท่านจะกลับไปสหรัฐอ่าที่ท่านไปเยี่ยมเผ่าตองเหลืองหรือว่าที่ประเทศลาวเรียกว่ามาลาบีเนาะ อ่ามาลาบี
อ๋อค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับบอกพอดีมาบันทึกเพลงพอดีอ่าอาจารย์ท่านก็ก็ว่าโอ้ผมก็เป็นนักแสดงให้อ่าทางช่องห้านะก็ดีใจที่ได้
อืม
อ๋อถ้าถ้า
พบกันครับ
ถ้าถ้าอยากดูก่อนก็ให้อาเสน่ห์เขาเปิดในนั้นให้ดูก็ได้นะคะที่ส่งช่องจะออน
ครับ โอ้ครับครับ
เอออาเน่คะหนูอนุญาตเปิดเปิดให้ทุกคนดูได้ค่ะ
ครับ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 อนุญาตแล้วครับเดี๋ยวจะได้ดูยังยังไงก็ขอบคุณหลายๆที่ที่บุญเอ่อบุญร่วมกันเนาะอะไรชื่อชื่อ
โอ้ครับผม เสน่ห์ครับ
เออบ่อันชื่อเรื่อง
เอ่อบุญบันดาล
อ๋อบุญบันดาลจึงได้มาพ้อกันครับอ่าไม่แน่นะ
กำ
บางบางบางทีโอกาส
กำลังเดี๋ยวจะมีอันนี้อีกค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองธันวานี้จะถ่ายกระหังกะละมังปอบ
ที่ถ่าย
โอ
เป็นเป็นละครผีสนุกสนุกอะค่ะเป็นแบบ
้ครับครับ ครับ
สนุกสนานวิ่งหนีผีปอบกันนะรู้อ่าเคยเคยดูผีปอบไหมคะ
เคยครับเคยครับ
ปอบหยิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอเนก
ครับ
เอามาลอง
เขาจะมาเป็นเป็นนักบุญด้วย
โอ
บ่เอามาลองเอามาให้
้ครับครับ
นักบุญวิ่งหนีผี
อ่า ครับ
อ๋อวิ่ง
พอดีเลยบางที่โอกาสวาสนาอ่าบุญฮอดยอดเทิงก็จะได้ไปเข้าตากล้องด้วยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวลองคุยกับอเนกกันดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวอเนกลองลองมีเวลาอเนกลองเปิดเปิดให้ทุกท่านชมก็ได้ค่ะ
ครับครับครับ
เป็นเป็น เป็นครั้งแรกของนักร้องมาเป็นนักแสดงดูซิจะเป็นยังไง
ครับครับโอเคโอ้ดีใจเลยดีดีสุดขอให้ปังๆนะ
ครับ
อ่ะยังไงก็
ค่ะ
อ่าจะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอขอเป็นเพื่อน Facebook แล้วก็เป็นคุยกันอะไรอ่าในอนาคตเนาะเสอนาคตดีบางบางที
ครับผม ครับโอเคโอเคเนาะคุณน้ำหวานให้
โอเคครับ
นักร้องเขากำลังตอนนี้กำลังบันทึกเลยครับผม
ได้ค่ะหนูไม่กวนแล้วค่ะฝาก
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อืม
เมื่อที่ไปไปบุญน้ำไปแสดงน้ำบอก
เพื่อเออเพื่อเพื่อดีเผาต้องเรือง
เออไปแสดงหนังน้ำอีกเลยเนี่ย
แน่ ถ้าถ้าถ้าเผาต้องเรืองอ่ามีมีมีพาสปอร์ตเอามาแสดงโอ้โหปังแน่นอน
แสดงเรื่องเผ่าเผ่าตองเหลืองนี่เนาะ
โอ้ใช่
ให้รู้จักคุณน้ำหวานไว้เดี๋ยวคุณน้ำหวานจะเอาเอาเอาเรื่องของเผ่าสีตองเหลืองมาแล้วก็ลงช่องห้าไป
เออ
โอเคโอ้
เออ
ไม่ใช่ช่องมันมันได้ได้จังหวะพอดีอ่ะ
คือมนุษย์มันมันมนุษย์ที่เป็นเผ่าตองเหลือง
มีคนสนใจเนี่ยมีคนสนใจ
ใช่ครับ อืม
มีเหลืออยู่แค่นี้
แน่นครับ
เผ่าตองเหลืองที่ชื่อเรื่องบ่
เผ่าเผ่า
เออเผาต้องเหลืองเออ
เอาแล้วเพลง
ชนเผ่านี่ไหมชนเผ่า
เอาแล้วเพลงเพลงมันนึงอันซื้อว่าเนี่ยซื้อเพลงว่า
กับเผ่าตองเหลือง
อ่าพี่น้องตองเหลืองหรือ
พี่น้องตองเหลือง
หรือหรือว่าจะจะใส่จะใส่ชื่อจังได๋พอชีวิตใหม่เผาต้องเหลืองบ่หรือว่ามันอันนี้อันนี้แปลว่าจากเขาอยู่ในป่าแล้วเขาออกมาอยู่บ้านเฮาอะนะ
มัน ชีวิตใหม่สิ
เออก็ได้คือกันการลงโตได้คือกัน
อ่า แล้วพออยู่ที่ลาวมันมีชีวิตใหม่ของเผ่าม้งเนาะ อ่ามีมีแล้วบทเพลงนะฮะ
เออชีวิตใหม่เผ่ามงชีวิตใหม่เผ่าตองเหลือง
อ่า อ่าน่าจะเป็นชีวิตใหม่เผ่าต้องเหลืองเนาะ
เออเออ
หรือว่าใส่เผ่าต้องเหลืองเลยบ่
เออ
มันมันเป็นกลมรวมเลย ชีวิตเผ่าต้องเหลือง
เออ
ชีวิต
อ่า
ควบคุมกันชีวิตเราต้อง
แม่นแม่นเนาะมันจะคุ้มเลยเนาะมันจะว่าตัวใหม่ตัวเก่ายังตั้งเลยเนาะ
อืม อืม
อ่าชีวิตเผ่าต้องเหลืองโอเคถูกต้องแล้วเนาะพ่อเนาะกำหนดเอาเพลงนี้เนาะชื่อชีวิตอ่าเผ่าต้องเหลือง
อืม อืม
โอเคท่านผู้ชมเนาะพบกันตอนต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย คนสู้ชีวิตอุทิศแห่งกายให้เผ่าตองเหลืองอาสาเป็นไฟส่องเมืองพาเผ่าตองเหลืองช่วยตัวเองได้ ทุ่มเทแห่งกายปีนไต่ป่าเขาลำเนาไพร ถึงจะเหนื่อยเพียงใด หัวใจ บ่เคยท้อ ขอบใจ เอฟ ซี ทุกพื้นที่ผู้ให้กำลังใจ บ่ว่าอยู่ใกล้หรือไกล เป็นแห่งใจให้บุญนำสู้ ต่อ ท่านสนับสนุนด้วยใจบุญคำจูนแท้นอนขอบคุณน้ำใจแม่พอลูกจะสานต่อให้ถึงเส้นชัย
ด้วยใจ บุญคำคูณ
บุญนำสู้ต่อ ท่านสนับสนุนด้วยใจบุญคำจูนแท้หนอ
ด้วยใจบุญค้ำคูณแท้หนอ
เอ้ยมันค้ำคูณไหน บุญนำ หรือสิเอาค้ำจุนบ่
เอ้าอีพ่อเขียนคำจูนได้
ล่ะ
เออ
แต่ว่าเอาใส่ขันแม่นเป็นภาษาลาวจะเป็นค้ำคูณน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่
บ่น่าจะบ่ได้เปลี่ยนกันแล้วที่พ่อ
ค้ำจูนก็ดีกัน
เออเพราะว่าเพราะว่าตามตามพ่อเขียนไว้คำจูนเด้
ล่ะเออ
ด้วยใจบุญคำคูณแท้เนาะคำจูนแต่ว่าคำคูณ คำจูน
<laughs> คำคำจูนมันจะออกเป็นภาษาไทย
แต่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  แต่แต่กะฮักมีอันความหมายคือกันผสมอืมผสมไปผสมมาแหละเพราะอีพ่อลูกก็
ก็มีความ เออ
ลูกก็ ซ้อมแบบอีพ่อส่งมานะเนาะ
เออ
คำจูนจูนก็คือว่าคำจูนคำจูนคำมูนขึ้นอีหยังต่างก็คือกันเนาะจูนเจืออ่า
จูนเจีย ได้เนาะ ภาษาลาวก็บ่ผิดดอกเนาะ
มันจะจูนแม่นแม่นบ่ผิดดอก
เออก็ได้ก็เอาคำจูนก็ได้
ด้วยใจบุญคำคำจูนแท
ด้วยใจบุญคำคำคูณคำคูณนี่สิเป็นลาวแท้เด้
้ อ่า
เออคำคูณแท้เนาะ
อันนี้เราเราผสมไทยนี่เนาะ
เออลาวผสมไทย
อ่าได้แหละบ่เป็นหยังดอก
เพราะว่าเอฟ ซี มันทั้งสองฝั่ง
แม่นแม่นแม่นถูกต้องละถูกต้อง
เออ
บุญนำสู้ ต่อ ท่านสนับสนุนด้วยใจบุญคำจูนแท้หนอ ขอบคุณน้ำใจแม่พอลูกจะสานต่อให้ถึงเส้นชัย ขอขอบใจ ภาครัฐผู้นำท้องถิ่นแบ่งปันที่อยู่ที่กินให้เผ่าตองเหลืองได้อยู่อาศัย ให้ลูกหลานลาว ได้ร่ำเรียนศึกษาต่อไป เผ่าตองเหลืองบ่ทุกข์ยากให้ยืนอยู่สู้ไป นำกันพี่น้อง ขอให้อดทน เข้มแข็งเด้อพี่น้องตองเหลืองต่อไปสิได้หุ่งเฮืองสิเป็นไฟเยืองเป็นแป้วเปิดปอง จะบ่ลืมกันบ่ทิ่มกันลาวเฮาพี่น้องเสื้อสาดลาวหัวใจปองดองเผ่าลาวเผ่าตองพี่น้อง เดียวกัน
อ่า
อ้าวบ่มีเสียงลมเลยเนาะบ่ได้ยินเสียงลมปุ๊บเลยเนาะ
ผมว่าแล้วไม่ราคาเนี่ย้ของ
โอ สุดยอดเลย
มัน
จบของแท้แล้วพี่น้องบัดนี้ ลูกอัดแต่เรื่อยมื้อเรื่อยยังได้ยินเสียงเพลงอันเสียงเสียงลมปุ๊บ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 ก่อน
พับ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 
อันนี้เนี่ยจะเป็นเสียงอันเฮาเสียงสดเนาะพ่อเนาะ
สดเลยเป็นเสียง
เฮาเฮาเฮาจะบ่ได้
original original เลย
อืมเฮาจะบ่ได้ mix เทื่อเนาะพ่อเนาะบางคนน่ะ
ขอข
ใช่
อ่าบางคนว่าโอ้ยเสียงยังบ่ทันม่วนแต่จริงมันเฮาบ่ทัน
อบใจ ภาครัฐ ผู้นำท้องถิ่น
mix เนาะพ่อเนาะ
อ่า
แบ่งปันที่อยู่ที่กินให้เผ่าตองเหลืองได้อยู่อาศัย
โอ้สุดยอดเลยเครื่องเสียงพี่น้องเอ้ย
ให้ลูกหลาน
<laughs> สุดยอดนะพ่อเนาะ
ได้ทำเรียนศึกษาต่อไปเผ่าตองเหลือง
เอาถือว่าท่านผู้ชมเนาะและแล้วบ่าวบุญนำก็ได้บันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วพ่อเนาะอ่าต่อไปก็สิมอบให้ทางอีพ่อเพิ่นจัดการเป็นผู้จัดการพี่น้องในการที่ว่าอ่า mix เนาะอ่า mix ในได้สิม่วนก็ฝากฟังในพ่อแล้วก็เพลงนี้ก็จะด้นในพี่น้องพ่อจะได้รอท้ายเฮือนภาครัฐขั้นเทิงเพิ่นได้อันปลุกเพาะแล้วหลังจากอีพ่อ mix แล้วก็ส่งมีแต่ส่งให้ฟังกันก่อนเนาะแล้วอีพ่อ save ไว้เด้อ
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเฮือนสำเร็จถ้ามีหน้าสำเร็จแล้วลูกจึงเพราะว่าเขาจะได้ถ่ายทำ เอ็มวี
จังได้ถ่ายเออเพราะว่าตอนนี้กำลังเฮ็ดเฮือนอยู่แม่น
นะอ่าถ่ายพร้อม แม่นแม่นกำลังลงมือ
อืม
อ่าแล้วลูกก็จะไปเข้าป่าเวลาเข้าป่าลูกก็จะไปถ่ายทำลิปซิงอันอ่าปีนภูปีนผานก่อน
เออมาเอามาไว้ประกอบ
อืม แม่นเอาไว้ประกอบแล้วก็มีแต่จังสันเนาะพ่อเนาะอ่าต่อไปก็จะได้ออกไปกินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไป
เออไปไปกิน
แล้วก็ไปเบิ่งอันทางประตูอันเข้าพี่น้องเอ้ยเป็นระเบียบขนาดเพาะอ่าสุดยอดเลยเป็นระเบียบพอ
อ๋อ
เฮาได้เอาบัตรประชาชนอ่าไว้ได้พี่น้องก่อนสิเข้ามาเออ
ป้อมยามป้อมยามป้อมยาม
คือได้ว่าสุดยอดพี่น้องเนาะถือว่าเป็นบทเรียนเป็นอ่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้การคุ้มครองเบิ่งแยงบ้านเมืองให้ปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
เออ ใช่ใช่
อ่าเนาะไปพ่อเก็มเดินทางกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคโอเคไป
อ่าโอเคท่านผู้ชมเนาะอันนี้แหละป้อมยามบ้านพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าตำรวจอย่าไปถ่ายเขานะ
ก่อนที่ อ่า <laughs> จะจะให้ทุกคนได้เบิ่งหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะอันนี้แหละคือคือระเบียบในการเข้ากันออกพี่น้อง
เออป้อมยามหมู่บ้าน
อ่านี่จังซี่แหละ
ถ่ายเลย
ถือว่าเฮายังจะได้เอาบัตรได้เนาะอันพอเสน่ห์เนาะแม่นโอเคอ่ะจังสั้นแหละพี่น้องเนาะก็ถือว่าคลิปนี้บ่าวบุญนำจะขออนุญาตจบคลิปกันส่ำนี้ก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ
เออเอาวัดแมนแมน นี่แหละ
คลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี
นี่เขาเรียกว่าคนขยันเกี่ยวกับ